สี่ แมงมุมระฆังดำน้ำ เจ้าแมงมุมระฆังดำน้ำหรือ
Diving bell spider.
สามารถชักใยเป็นรูประฆังเพื่อกักเก็บอากาศได้ คล้ายกับถังออกซิเจน เพื่อดำลงไปจับสัตว์น้ำเล็กๆ ที่มาติดระฆังกิน สำหรับเจ้าแมงมุมที่มีชื่อว่าแมงมุมระฆังดำน้ำตัวนี้ จะอาศัยอยู่ในแถบยุโรปทางตอนเหนือ และตอนกลาง และในบางครั้งนักสำรวจก็เคยพบเห็นมันในแถบเอเชียเหนือเรานี่เอง แมงมุมตัวผู้ในสปีชีนี้ จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย เพราะตามปกติแล้วแมงมุมตัวเมีย จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ เป็นแมงมุมสปีชีเดียวที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่แต่ในน้ำ โดยธรรมชาติของสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตทุกชนิด จะต้องหายใจเอาอากาศ เพื่อรับก๊าซออกซิเจนไปใช้ในการดำรงชีวิต แต่เจ้าแมงมุมตัวนี้มันสามารถสร้างอากาศขึ้นมาเองได้ โดยการสร้างฟองน้ำที่มันแบกไปไหนมาไหนด้วยขนที่ขาอันทรงพลัง และท้องของมันเอง แต่เจ้าแมงมุมตัวนี้จะต้องขึ้นสู่ผิวน้ำเป็นครั้งคราวเพื่อเติมอากาศให้เต็มถุงลมหรือปอดของมัน และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดก็คือ การกัดของแมงมุมระฆังดำน้ำนั้นเจ็บปวดทรมาน